วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบแปด นาที พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล ซึ่งทรงเป็นประธานมูลนิธิสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา เสด็จไปยังสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์เขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร เพื่อประทานเข็มที่ระลึกและรางวัล แก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์ สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา สิริโสภาพัณณวดี ในการนี้ได้ประทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริหารที่เข้ารับตำแหน่งหน้าที่ใหม่จำนวนสองคน ประทานเข็มเกียรติคุณแก่ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษาที่ปฏิบัติหน้าที่ครบ สามสิบ ปีและ สิบ ปีจำนวนสองคน และประทานรางวัลแก่ผู้แทนบุคลากรทางการศึกษาและผู้แทนนักเรียนที่ผ่านกระบวนการ เพชรรัตน์ Learns from the Professional หรือเพชรรัตน์เปิดประสบการณ์การเรียนรู้กับมืออาชีพจำนวน ห้า คน โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการผลงานของนักเรียนอาทิ โครงการเพชรรัตน์ Learns from the Professional ซึ่งเป็นโครงการที่ส่งเสริมการเรียนรู้อาชีพแก่นักเรียนจากผู้มีประสบการณ์ เช่น นักการเงินการธนาคาร นักประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรม นักจัดการพิพิธภัณฑ์ และอาชีพในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งทางโรงเรียนได้เข้าร่วมประกวดการจัดทำภาพยนตร์สั้น ในโครงการเรียนรู้มหาธีรราชปรัชญา ผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้น ของเครือข่ายสถาบันการศึกษาในรัชกาลที่ หก และสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดา โดยชนะเลิศได้รับถ้วยรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอน โดยมีนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และน้อมนำพระบรมราโชบายทางด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อส่งเสริมให้เด็กได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง ตลอดจนเป็นเสาหลักในการบ่มเพาะนิสัยนักเรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีและรู้รักสามัคคี